ปล่อยให้เขาถ่ายส่ง
อันนี้อะไรนะต้องอะไรนะเราต้องย้ายอยู่แล้วใช่ป่ะ
ครับเดี๋ยวย้ายใส่ถังใหญ่
เออใช่
มันจะได้อัดทีเดียวได้
น้อยแบบนี้เราต้องตีใหม่ไหมว่ามันจะเหนียวไหมวะ
จริงๆก็ต้องตี
ต้องตีนิดนึง
ใช่ต้องเอาใส่กระมังฟาดอีกรอบหนึ่ง
ใหม่อะ
มาลง
ยัง
จับไม่เสร็จใช่ไหม
ออกให้อ้นจัดการ
พอแล้วค่ะพอแล้วมั้ง
ครับ
แยกไปเลยปลาขูดกับปลาต้ม
ตอนแรกหนูจะว่าอย่างนี้มันไม่ใช่ขูดนะไม่รู้ว่ามันไม่ใช่ อันนี้พอไม่ได้สูง
รับรองอยู่ได้ 3-4
พอแล้วพอแล้วนะ
ครับครับครับพอแล้วพอแล้ว
โอเคอ่ะแบ่งให้พี่หมูไปทำมั่งอ่ะพี่หมูจัดการเลย
ไก่จะมากี่โมงนี่
เขาบอกเออให้ขอเบอร์โทรก็ไม่ได้มาสิมาถ่ายด้วยกัน
ไก่จะมากี่โมง
ลูกชิ้นอ่ะลูกชิ้น
ไก่จะมากี่โมง ไม่ได้เรื่องแล้วกูว่า
กำลังจะเช็คเลยว่าไก่จะมา
มาลง ยังจับไม่เสร็จใช่ไหม
ออกให้อ้นจัดการ
พอแล้วค่ะพอแล้วมั้ง
ครับ
อันนี้อะไรนะต้องอะไรนะเราต้องย้ายอยู่แล้วใช่ป่ะ
ครับเดี๋ยวย้ายใส่ถังใหญ่
เออใช่
มันจะได้อัดทีเดียวได้
น้อยแบบนี้เราต้องตีใหม่ไหมว่ามันจะเหนียวไหมวะ
จริงๆก็ต้องตี
ต้องตีนิดนึง
ใช่ต้องเอาใส่กระมังฟาดอีกรอบหนึ่ง
ใหม่อะ